นี่คืออุปกรณ์ที่ช่วยให้เครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิดในสงครามโลกครั้งที่ 2 ทิ้งระเบิดด้วยความแม่นยำสูงสุด สิ่งนี้คือ Dive Flap อุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นเพื่อช่วยให้เครื่องบินดำดิ่งและทิ้งระเบิดได้แม่นยำยิ่งขึ้น โดยทำงานผ่านการเปิดแผ่นโลหะที่มีรูเต็มไปหมดที่ยื่นออกมาด้านหลังของปีกเพื่อต้านกระแสลม ซึ่งจะสร้างแรงต้านและลดความเร็วในขณะที่เครื่องบินกำลังดำดิ่ง โดยเหตุผลที่ต้องเจาะรูคือเพื่อให้ลมสามารถผ่านได้บางส่วน ลดแรงสั่นสะเทือน และป้องกันไม่ให้แผ่นโลหะเสียหายในขณะดำดิ่ง วิธีนี้จะช่วยให้เครื่องบินสามารถควบคุมความเร็ว และมุมในการดำดิ่งได้ โดยไม่เกินขีดจำกัดความเร็วที่ปลอดภัย ตัวอย่างที่เด่นชัดคือเครื่องบินดำดิ่ง SBD Dauntless ของสหรัฐ ซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องของการทิ้งระเบิดอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะในศึกที่มิดเวย์ การใช้ Dive Flap ทำให้ SBD Dauntless ดำดิ่งในมุมชัน และทิ้งระเบิดได้ใกล้กับเป้าหมายอย่างไม่เคยมีมาก่อน ทำให้พวกมันสามารถพากองทัพเรือสหรัฐชนะศึกที่มิดเวย์และเปลี่ยนกระแสสงครามในแปซิฟิกไปตลอดกาล